ที่จังหวัดสงขลานะครับชุดปฏิบัติการช้างศึก2เลครับได้มีการรวบรปภ.ห้างดังนะครับค้ายาเสพติดยึดของกลางได้กว่า 30,000 เม็ดครับ ชุดปฏิบัติการช้างศึก2เลภายใต้การสั่งการของว่าที่พันตำรวจโทบารเมศยอดแดงผู้บังคับบัญชากองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่437ร่วมกันกับชุดตระเวนสภ.หาดใหญ่นะครับในการขยายผลกวาดล้างเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจนนำไปสู่การจับกุมนายเจอายุ 33 ปีเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ครับหลังจากถูกซัดทอดนะครับว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการซื้อขายยาเสพติดซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่เองก็ได้มีการเข้าควบคุมนายเจนะครับขณะปฏิบัติหน้าที่ในลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าดังกล่าวครับโดยจากการตรวจค้นนะครับก็มีรถยนต์นะครับพบยาบ้าในจำนวน 2,000 เม็ดขยายผลไปตรวจค้นที่บ้านพักพบเพิ่มเติมนะครับอีกประมาณ 34,750 เม็ดแล้วก็มีอาวุธปืน 9 มม.กระสุน 25 นัดเงินสด 55,000 บาทแล้วก็ทรัพย์สินที่ได้จากการจำหน่ายยานะครับอย่างเช่นรถจักรยานยนต์ 3 คันรวมมูลค่าแล้วเกือบ 2 ล้านบาทครับ
ซึ่งนายเจก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะ เจ้าหน้าที่จึงได้แจ้งข้อหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งมีไว้เพื่อจำหน่าย โดยมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนโดยไม่ได้รับอนุญาต พร้อมกับนำตัวและของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปสำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงการทำงานแบบบูรณาการของตำรวจตชด.และก็ฝ่ายปกครองในการกวาดล้างยาเสพติดอย่างเข้มงวด พร้อมกับส่งสัญญาณค่ะว่าเจ้าหน้าที่จะไม่ละเว้นกับผู้ที่เกี่ยวข้องในทุกพื้นที่ค่ะ